สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนอนะคะ มีดอีโต้ปลายตัดค่ะ อีโต้ปลายตัดแม่ค้านะคะ วันนี้มีทั้งหมด 5 เล่มค่ะทำมาจากเหล็กใบเลื่อยหินนะคะ มาดูเล่มแรกเลยค่ะ เล่มแรกนะคะ ใบกว้างนะคะ ใบกว้างยาวสุดอยู่ที่ 3 นิ้วค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 6 หุนนะคะ สันหนา 7-8 มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่ 550 กรัมนะคะ ด้ามไม้ประดู่ค่ะ คอสแตนเลสนะคะ ด้ามจับประมาณ 8 นิ้วนะคะ อีโต้เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนได้นะคะ แล้วก็เล่มใหญ่อย่างนี้นะคะ ฟันไม้ใหญ่ได้ค่ะ ฟันไม้ใช้ในการถางป่าถางหญ้านะคะ เข้าป่าขึ้นเขานะคะ กำถนัดมือค่ะ ด้ามใหญ่นะคะ ด้ามค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สามารถฟันไม้ได้ เข้าป่าเข้าเขา ฟันสารพัดประโยชน์ หรือว่าเข้าครัวใช้ลาบใช้ ซอยหั่นเนื้อสับกระดูกได้เลยนะคะ คมมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่2ค่ะ เล่มที่2ใบกว้าง3นิ้วนะคะ ใบยาว11นิ้ว4หุนค่ะ สันหนา6มิลนะคะ น้ำหนัก550กรัมค่ะ ด้ามก็8นิ้วเท่ากันนะคะ สำหรับงานครัวนี่ได้เลยนะคะ สับกระดูกนี่ได้ค่ะ วันนี้ราคาย่อมเยานะคะสำหรับ ชุดนี้ ใบเลื่อยหินของเรา ความคมนี่ คมหวานเลยนะคะ ต่อไปเล่ม3ค่ะ ใบกว้าง3นิ้วนะคะ ใบยาว11นิ้ว4หุน สันหนา6มิลค่ะ น้ำหนักก็เท่ากันหมดนะคะ ประมาณ550กรัมนะคะ ด้ามจับก็8นิ้ว ไม้ประดู่นะคะ ด้ามจับ สับกระดูก ฟันไม้ ด้ามใหญ่จับถนัดมือนะคะ ความคมนี่สุดยอดเลยค่ะ คมหวาน ต่อไปเล่ม4ค่ะ ใบกว้าง2นิ้ว7หุนนะคะ แล้วก็ใบยาว11นิ้ว4หุน สันหนา7มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่600กรัมนะคะ ด้ามใหญ่เล่มใหญ่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบ ใบเลื่อยหินใช้ในงานครัวหรือว่าเข้าป่า พกพา คมกริบเลยค่ะ ต่อไปเล่มสุดท้ายค่ะเล่มที่5ใบกว้าง2นิ้ว6หุนค่ะใบยาว11นิ้ว4หุนนะคะสันหนา7มิล น้ำหนัก550กรัมค่ะ ด้ามไม้ประดู่แดงนะคะออกแดงๆสีสวย ล็อตนี้มี5เล่มนะคะ ว้าว ล็อตนี้มี5เล่มค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆในราคา
490 บาท
450 บาทนะคะแถมฝัก PVC นะคะแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ